ในปีนี้นะครับนับว่ามีความรุนแรงที่สุดในรอบ 15 ปีทำให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งบูรณาการการทำงานเพื่อบริหารจัดการน้ำซึ่งเชื่อว่าหากประชาชนและเกษตรกรให้ความร่วมมือปริมาณน้ำก็จะเพียงพอกับการใช้อุปโภคบริโภคตลอดช่วงหน้าแล้งนี้รวมถึงเพียงพอกับการเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกในช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยติดตามได้จากรายงานครับ รัฐบาลได้ระดมความเห็นจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงกลาโหมเพื่อเตรียมรับมือแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนใน 8 จังหวัดคือจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ ลพบุรี มหาสารคาม นครสวรรค์ สุโขทัย สกลนคร และบุรีรัมย์ ครอบคลุมพื้นที่ 30 อำเภอ 200 ตำบล 2,091 หมู่บ้าน นายจรินทร์จักรภาครองปลัดกระทรวงมหาดไทยระบุว่าการประเมินสถานการณ์ในปี
การที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการนำเศรษฐกิจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนา
2558 จากสถิติของพื้นที่ที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางปี 2558 ซึ่งมีปริมาณน้อยกว่าปี 2557 ประมาณ 5,432 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงคาดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2558 นี้จะมีจังหวัดที่ประสบภัยแล้งเพิ่มขึ้น
จากการที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการนำเศรษฐกิจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาหมู่บ้านต่างๆซึ่งปี 58 เนี่ยมีหมู่บ้านเป้าหมายประมาณ 20,000 กว่าหมู่บ้านเนี่ย นะครับในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับก็คือมีการจัดการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันทั้งน้ำอุปโภคและบริโภคตรงนี้คือ ปัจจัยที่มีความสำคัญประการหนึ่งนั่นก็คือว่าในการที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยตัวของพี่น้องประชาชนเองซึ่งขณะนี้ดำเนินการอยู่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลดีในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในอนาคตต่อไปนะครับ
ขณะที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนการจัดการน้ำในพื้นที่เขตชลประทานได้ให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคซึ่งจะต้องใช้ตลอดฤดูแล้ง โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่ากระทรวงกลาโหมได้จัดทำแผนบรรเทาสาธารณภัย
วัน ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โดยแบ่งมอบความรับผิดชอบให้กับหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกระทรวงจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยและแบ่งพื้นที่รับผิดชอบตามที่ตั้งหน่วยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในเชิงป้องกันและเฉพาะหน้านอกจากนี้ได้ประสานศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ
พร้อมด้วยท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
NECTEC ให้จัดทำแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้ภาคประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งกับส่วนราชการหากประชาชนในพื้นที่ใดได้รับความเดือดร้อนสามารถประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทหารในพื้นที่
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใย ในผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับภัยแล้งนี้นะครับ และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับ ท่านได้กำชับและก็สั่งการใน ทุกการประชุมนะครับ ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เตรียมการและก็ปฏิบัติตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงกลาโหม นะครับ โดยให้ประสานกับทุกส่วนราชการนะครับ เพื่อรับทราบแผนของแต่ละส่วนราชการ นะครับ ในการสนับสนุนการแก้ปัญหาภัยแล้ง ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการประสานสอดคล้องซึ่งกันและกัน เพื่อให้การช่วยเหลือนี้ครอบคลุมไปในทุกพื้นที่นะครับ
ทางด้านของกรมทรัพยากรน้ำได้วางแผนการช่วยเหลือประชาชนโดยแผนป้องกันและแก้ไขภัยแล้งปี 2558 โดยมีแผนก่อสร้างแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูแล้ง แผนงานเผชิญเหตุเพื่อช่วยเหลือประชาชน แผนงานรณรงค์ใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ารวมทั้งโครงการเตรียมความพร้อมระบบประปาเพื่อเผชิญปัญหาภัยแล้ง